ค่ะ ก็วันนี้นะน้ำจะมาชวนหนึ่งนะมาร่วมธุรกิจกับ Unilever เนาะ Unilever คือใครชื่อเสียงและความยิ่งใหญ่ของ Lever Lever เนี่ยอยู่บนโลกเนี่ยเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมา100กว่าปีแล้ว แล้วก็เข้าประเทศไทยมา 88 ปีที่แล้วเนาะ แล้วยังมาเข้ามาเนี่ยคือได้เข้ามาทำสบู่ให้รัชกาลที่ 5 เนาะ และยังได้รับพระราชทานตราครุฑจากรัชกาลที่ 9 เนาะ เป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็มีคุณธรรมเนาะ ก็มาดูชื่อเสียงของ Lever เนาะ Lever เนี่ยคือหนึ่งในบริษัท1ใน 500 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ แล้วก็เป็นผู้ผลิตสินค้าชั้นนำเนาะ มีบีทโดบลักซันซิลคนอซันไลไอศครีมวอลเนาะ และจำหน่ายสินค้าเนี่ยอยู่ 190 ประเทศทั่วโลก มียอดขายกว่า 2 ล้านล้านบาทต่อปีเนาะ แล้ววันนี้ Unilever Life โมเดลธุรกิจที่สร้างชีวิตวิถีที่ยั่งยืนให้กับพวกเราคือ Unilever Life เนี่ยจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงามระดับพรีเมียมเนาะ ผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเนาะ ด้วยแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Entrepreneurial Life Platform เนาะที่สะดวกรวดเร็วเนาะ และตึกเนี้ยค่ะคือตึก Unilever ที่อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ใช้งบประมาณในการสร้างตึกเนี้ยอยู่ที่ 3,200 บาท ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆเนาะ นวัตกรรมคุณภาพระดับโลกของ Lever มีอะไรบ้าง คือ Lever เนี่ยมีศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์กว่า 129 แห่งทั่วโลกเนาะ มีทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา 6,000 คนเนาะ ทุ่มงบวิจัยในการพัฒนาสินค้าคุณภาพถึง 11,000 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 60,000 ล้านบาทเนาะ Unilever เนี่ยมีองค์กรอิสระที่คอยตรวจสอบสินค้าให้กับ Unilever ที่ชื่อว่า CAC นะ จะควบคุมมาตรฐานและความปลอดภัย คือสินค้าที่ออกจากที่นี่ไปเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ไม่มีผลเสียกระทบเราในอนาคตเนาะ สินค้าคุณภาพตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เนาะ เรามีทั้งแบรนด์ความงามเนาะคือแบรนด์อาวิยอง แบรนด์ดูแลสุขภาพคือแบรนด์บิยอนเนาะ จะเป็นเสริมอาหารดูแลองค์รวมของเราเลยเนาะ แบรนด์ดูแลช่องปากเราก็มีเนาะ จะเป็น iFresh เนาะ แล้วส่วนมากเลยสินค้าบิยอนกับอาวิยองของเราเนี่ยจะได้ตีพิมพ์ในหนังสือ PDR ทางการแพทย์ ซึ่งเป็นคู่มือแพทย์ที่ทั่วโลกใช้เนาะ ของเราก็ได้ตีพิมพ์ในคู่มือนี้เนาะหลายรายการเลย แล้วก็มาดูโอกาสของเราเนาะ โอกาสของเราที่จะมาจอยกับ Unilever คือโอกาสใหม่ โอกาสใหญ่กับ Unilever Life คืออะไร Fast Start คือเราสามารถสร้างทำเป็นรายได้เสริม หรือทำเป็นธุรกิจอิสระที่เริ่มต้นได้ทันทีเนาะ แล้วก็รับผลตอบแทนได้ไว แล้วก็ได้จุดลงตัวของสุขภาพ คือเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีและครอบครัวของเราด้วยเนาะ ได้รางวัลเนาะ ได้มีเวลา ได้รายได้ ได้ไลฟ์สไตล์ ได้ท่องเที่ยว แล้วก็สร้างกระแสเงินไหลเข้าเพื่อเราจะสามารถเกษียณสุขแล้วก็เกษียณรวยเนาะ เริ่มต้นธุรกิจง่ายๆเนาะ เริ่มต้นจากการใช้สินค้าเรียนรู้แล้วก็แบ่งปัน มาดูวิธีการซื้อแบบเดิมเนาะ ต้นทุนบวกต้นทุนการผลิตเนี่ยอยู่ที่ 40% ส่วนอีก 60% เนี่ยเราจะจ่ายให้ค่าการตลาดเนาะ ค่าคนกลาง ค่าโฆษณา ไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ย ผู้บริโภคจ่ายเต็มๆเลย 100% แต่ การซื้อแบบใหม่เนาะมาซื้อตรงกับ Unilever Life เราเปลี่ยน Connection ให้เป็นทรัพย์สิน เปลี่ยนการบริโภคให้เป็นธุรกิจ คือตัวเราเนี่ยเป็น connector นะเชื่อมต่อกับบริษัทกับคนที่เรารู้จักให้มาซื้อตรงเนาะแล้วค่าการตลาดตรงเนี้ยมาแบ่งปันให้พวกเราแทนเนาะ มาดูเรื่อง passive income เนาะบางคนก็อาจจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักแต่เราก็มาเรียนรู้กันในวันนี้เนาะ active income คืออะไร active เนี่ยคือรายได้ที่เราต้องใช้แรงเราบวกเวลาเนาะในการทำงานถึงจะได้เงินเข้ามา เมื่อหยุดทำรายได้ก็หยุดอย่างเช่น พวกพนักงานบริษัทข้าราชการเนาะทหารตำรวจและวิสาหกิจ ส่วน passive income คือเราต้องใช้แรงบวกเวลากับของเราเหมือนกัน แต่เราแค่ทำในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น พอเราทำแล้วเนี่ยเราจะสร้างอย่างหนึ่งขึ้นมาที่เขาเรียกว่า asset ก็คือทรัพย์สิน จากนั้นก็จะมีรายได้เข้าเราตลอดเนาะ passive income มีอะไรบ้าง อย่างเช่นก็คือที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เรามีโกดังให้เช่า เรามีห้องพัก เรามีอพาร์ตเมนต์ เรามีคอนโดให้เช่าเนี่ย เงินตรงเนี้ยก็จะไหลเข้ามาหาเราตลอดเนาะ หรือจะเป็นพวกลิขสิทธิ์ทางปัญญา ก็จะมีพวกเว็บไซต์ต่างๆ ลิขสิทธิ์งานเพลง งานเขียนเนาะ แล้วก็พวกภาพถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ แล้วก็หุ้นทองคำดอกเบี้ยผลประกอบการ พันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้ แล้วก็ดอกเบี้ยเงินฝากทองคำอะไรอย่างเงี้ย คือ ทรัพย์สินพวกนี้คือจะสร้าง passive income ให้เราคือเงินไหลเข้าตลอดเวลา แต่กว่าที่เราจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาได้อะเราก็ต้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เงิน แล้วก็ต้องมีความสามารถในการที่จะบริหารเขาด้วย แต่มันมีธุรกิจหนึ่งที่เราสามารถสร้าง passive income ได้ก็คือธุรกิจ Unilever Life นี่แหละ ที่สามารถสร้าง passive income ได้เหมือนกัน เรามาดูวิธีการใช้ชีวิตของคนเนาะเราอยากมีคุณภาพชีวิตแบบไหนเนาะ อันแรกคือการทำงานของคนทั่วไป คนทั่วไปเนี่ยใช้เวลาเรียน 20 ปี แล้วก็ทำงานจริงจังเลย 40 ปี เหลือเวลาใช้ชีวิตอิสระแค่ 5 ปี แต่วันนี้ทำธุรกิจกับ Unilever Life เราเรียน 20 ปีเหมือนกัน ใช้เวลาทำงานจริงจังเพียงแค่ 5 ปีเนาะ แต่เรามีเวลาที่จะเหลือใช้ชีวิตอย่างอิสระอีก 40 ปีเนาะ ถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งอยาก แบบที่ 1 หรือแบบที่2นะคะ
แบบที่สองค่ะ
เนาะเราก็อยากใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ 40 ปีได้ใช้ชีวิตเนาะทำงานแค่ 5 ปี เรามาดูเรื่องการทวีค่าส่วนบุคคลค่ะ จริงๆแล้วพวกเราตัวเราเองเนี่ยมีการทวีค่าเนาะเริ่มจากตัวเราค่ะเข้ามาใช้สินค้าเรียนรู้และแบ่งปัน เรามีเพื่อน 6 คนไหมคะเราแบ่งปันเพื่อน 6 คนค่ะเนาะเพื่อน 6 คนของเราเขาก็ไปแบ่งปันเพื่อนอีก 6 คน 6 คนแนะนำไป 6 คนผ่านไป 4 ชั้นค่ะ แบบเนี้ยเราจะรับรายได้อยู่ที่ 280,000 บาทนะคะ ถือว่า 100% เต็มเลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแค่ 50% ล่ะ เราก็ยังมีรายได้ที่ 140,000 บาทนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นที่ 30% เรารับรายได้ที่ 84,000 บาท หากมันเกิดขึ้นเพียงแค่ 20% ค่ะ เราก็รับรายได้อยู่ที่ 56,000 บาท แต่ถ้าเลือกได้เราเลือกรับกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
100%ค่ะ
เห็นไหมใครๆก็อยากได้นะคะรายได้ที่ 280,000 บาทเนี่ยสามารถสร้างชีวิตให้เราได้เลยเนาะ แล้วก็เส้นทางการเติบโตของ รายได้หลักล้านกับธุรกิจ Unilever Life เนาะทำธุรกิจนี้ค่ะ เริ่มต้นเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มต้นสตาร์ทที่ตำแหน่งแรกคือ Senior Business Partner เนาะทำธุรกิจนี้จริงจังแค่ 2-4 เดือนค่ะ รับรายได้ 7,000 ถึง 20,000 บาทนะคะ แล้วก็โฟกัสต่อไปที่ตำแหน่งที่ 5 เนาะเรียกว่าตำแหน่ง Executive Business Partner ทำธุรกิจจริงจัง 1-2 ปี รับรายได้ 50,000 ถึง 80,000 บาทนะคะ แล้วโฟกัสต่อไปค่ะที่ตำแหน่งที่ 7 เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยเราสามารถมีอิสรภาพและเริ่ม passive ย่อยๆ แล้วนะคะ คือตำแหน่ง Area Executive Business Partner ตำแหน่งเนี้ยทำธุรกิจจริงจัง 3-4 ปีค่ะ รับรายได้ที่ 120,000 บาทถึง 300,000 บาทนะคะ แล้วถ้าโฟกัสที่รายได้หลักล้านก็โฟกัสไปที่ตำแหน่งที่ 9 เลยนะคะ อันนี้แต่หลักล้านแล้วค่ะ แล้วธุรกิจเรานะคะไม่ได้มีแค่ตำแหน่งกับรายได้นะที่เราได้นะคะ เรายังมีทริปท่องเที่ยวแบบ VIP ของ Unilever ให้ด้วยนะคะทริปท่องเที่ยวเนี่ยก็คือปีหนึ่งเนี่ยจะมี 1-2 ทริปนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยน้ำก็เขามีทริปให้เรา 3 ทริปเนาะเราก็พิชิตได้ทุกทริปเลยทริปแรกก็คือทริปบาหลี แล้วก็ทริปสเปนทริปไอร์แลนด์คือมันเป็นทริปที่เราแค่พิชิตเขาให้ได้แล้วก็ได้เที่ยวฟรีแบบ Unilever เนาะแต่เราไม่ได้ไปเราก็ยังได้เป็นเงินนะคะ ช่วงนี้โควิด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะโมเดลเนี้ยถ้า 10 คะแนนนะคุณหนึ่งให้กี่คะแนนดีคะ
10 คะแนนไปเลยค่ะ 10 คะแนน